ครับผมแล้วฝาก ให้วัยรุ่นที่เล่นน้ำสงกรานต์หรือ ปาตี้ขับรถให้ปลอดภัยอาจารย์ฝากให้เด็กๆเหมือนเพราะโอ้โหอย่าลืมนะสงกรานต์อาจารย์โอ้โห มัน
ก็ฝากเล่นกันแต่พอดีเนาะอย่าประมาทพลาดพลั้ง
ครับ
อย่าหลงระเริงในการเล่นอะไรพวกเนี้ยจนแบบขาดสติ
อืม
สติเป็นตัวสำคัญมากโดยเฉพาะการดื่มเหล้าเมายาเนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีการทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาถึงชีวิตเรา
ครับ
ชีวิตเราคนเดียวไม่พอมันอาจจะถึงชีวิตคนอื่นด้วยถ้าเราขับรถอะไรต่างๆนานาในการเดินทางดื่มแล้วเนี่ยพยายามอย่าไปขับรถ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาก็ตามไม่ต้องไปพูดเรื่องเมาไม่เมาถ้าแค่กลืนลงลำคอ
อืม อืม
ไม่ต้องไปขับรถ
ครับ
เดินทางด้วยตัวเองหรือไม่ก็นอนตามคูคลองไปเลยก็ได้
อืม
นอนได้ในเมื่อเล่นได้ก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมได้เหมือนกัน
อืม
ก็ฝากเตือนสติเล่นอะไรก็ตั้งอยู่ความประมาทใครที่เขาไม่อยากเล่นเราอย่าไปเล่นกับเขา
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเราเล่นกับเฉพาะคนที่เต็มใจจะเล่นกับเราหรือถ้าไม่มีใครเล่นก็เล่นกับตัวเองแล้วอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนสัตว์ให้ได้ยากอย่าไปเอาน้ำไปสาดสัตว์เดรัจฉานบางตัวมันไม่ได้ต้องการชอบน้ำไปเอาน้ำไปสาดไปยิงมันแรงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
พอเห็นสัตว์มันวิ่งหนีแล้วมันดูตลกจังเลยอย่าไปทำแบบนั้นมันเป็นการเบียดเบียนสัตว์ให้ได้ยากเพราะนั้นก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างมีความสุขมีสติสัมปชัญญะอย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นในการเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
ครับสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงพวกเวลาเล่นน้ำสงกรานต์กินเหล้าแล้วหมาชอบกัดกันบ้างอาจารย์
ก็ นั่นแหละสุดท้ายมันก็ต้องสติเนาะ มึงอย่าไปตั้งหลักตั้งเกณฑ์ว่าโอ้โหมึงเล่นน้ำกันสาดกันนี่หน่อยมันจะเป็นจะตายไม่งั้นมันก็ไม่ต้องเล่นนอนอยู่บ้าน
เออ
ถ้าใครจะเล่นแล้วคิดจะไปทะเลาะกับชาวบ้านจะไปตบตีกับชาวบ้านมึงนอนเอาพัดลมเป่าหำอยู่บ้าน
อ่า
เอาน้ำน่ะสายยางน่ะฉีดขึ้นหลังคาแล้วมึงก็เอาตัวไปนอนรองอยู่ชายคาให้น้ำมันไหลลงมาลาดตัวมึงจะได้สบายใจไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกับชาวบ้านเขาสร้างปัญหาให้กับสังคมนอนอยู่บ้านมึงไม่ต้องไปเล่นกับผัวกับเมียมึงน่ะสะดวกที่สุด
อันนี้ฝากถึงเขาหรือฝากผม
ถ้ามึงทำไหมล่ะถ้ามึงทำก็มึงโดนด้วย
ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
อย่าไปทำ
โอเคนะครับผมวันนี้สนุกมากนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับจิวะแผงเขียวนะครับถ้าใครรู้สึกปวดท้องนะครับไปเซเว่น35 บาทนะครับหรือใครนะสงกรานต์นะฮะอยากจะมีน้ำพริกติดไว้ในรถติดไว้เล่นสงกรานต์ก็อย่าลืมนะน้ำพริกอาจารย์เบียร์นะครับผมนี่น้ำพริกอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมตาแดงปลาย่างแมงดา
ปลาร้า
ปลาร้า หรือใครว่างๆไม่อยากไปสงกรานต์อยากจะอ่านหนังสือที่บ้านก็หนังสือคนตื่นธรรมนะครับผมเดี๋ยวมีภาค2นะครับ แข่งกับ JK Rowling เดี๋ยวมาแน่นอนนะครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากที่สละเวลาให้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> ยินดีอนุโมทนาอนุโมทนาจาอนุโมทนาสาธุ
ครับ สนุกมาก
ในออนไลน์ก็คือจบก็จบอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ลาวันนี้ผมลาไปก่อนไม่มี
ใช่ ไม่ เหมือนอาจารย์นั่นแหละ
<laughs> กูยังลานะ
อันนี้
อ๋อออนไลน์เต็มที่เลย
ออนไลน์ครับอาจารย์
อ๋อ
อันนี้ออนไลน์ อันนี้เสร็จแล้วอาจารย์ไลฟ์ต่อได้เลย โอ้ยร้อนเหมือนกันนะอาจารย์นะ
ร้อนปกติจะนั่งไลฟ์ตรงเนี้ยร้อนๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอ